สวัสดีวันพุธครับ วันนี้กับรถ SLK สองร้อย นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ ที่เข้ามาเสริม หน้าจอนะครับเป็น Android นะครับ RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทู เค QLED นะครับ CPU SNAPDRAGON นะครับ แล้วก็นี่คือหน้าจอตรงรุ่น เก้า นิ้วนะครับของ SLK นะครับนี่นะฮะแล้วก็ตามด้วยกล้องบันทึกเหตุการณ์ลงหน้าจอนะครับ แล้วก็กล้องถอย เอ เอช ดี ที่ให้ภาพกว้างมุมมองกว้างแล้วก็คมชัดมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าช่างโอมช่างเฟรมทำการติดตั้งและรีวิวนะครับ
ครับวันนี้ก็พบกับร้านถาวรออโต้ชอปนะครับวันนี้เราอยู่กับรถ Benz SLK นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการใส่หน้าจอ Android มิชิก้า ตรงรุ่นนะครับ สำหรับสเปคหน้าจอตัวนี้นะครับก็เป็นรุ่น อาร์ แปด นะครับ RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับหน้าจอ ทู เค QLED นะครับที่ให้ความคมชัดและลื่นไหลมากๆนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังรองรับ ซิมการ์ดนะครับหรือว่าเป็น Android Auto หรือว่า Apple CarPlay ด้วยนะครับเรามาดูกันนะครับกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับก็ให้ภาพแบบ Full เอช ดี นะครับสามารถเล่นย้อนหลัง format card ผ่านหน้าจอ Android ได้เลยนะครับ กล้องถอยหลังนะครับตัดตามเกียร์อัตโนมัตินะครับ ให้มุมมองกว้างมากๆนะครับคมชัดมากๆนะครับสำหรับกล้อง เอ เอช ดี ตัวนี้นะครับ แอปพลิเคชันนะครับพื้นฐานเราก็จะมีให้นะครับ Google Map YouTube Spotify นะครับ ทีวีออนไลน์ Netflix นะครับเรามาลองใช้งานกันดูนะครับทีวีออนไลน์นะครับ สามห้าเจ็ดเก้า
แจ้งว่า
ทีวีดิจิตอลก็สามารถ
ลูกเนี่ยฆ่าเมียตายนะครับตอนนี้คุมตัวอยู่สภเขาชัยสนเดี๋ยวสอบปากคำเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคดีนี้คำให้การไม่ได้ตรงกับวัตถุพยานในพื้นที่เกิดเหตุนะครับส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมสมุทรปราการปรากฏว่ามีเหตุการณ์
ดูได้เลยนะครับผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ multifunction นะครับ control พวงมาลัยนะครับก็สามารถสั่งงานได้นะครับ อ่านี่จะเป็น YouTube นะครับสำหรับหน้าจอ ทู เค นะครับก็จะให้ภาพละเอียดคมชัดมากๆนะครับ สวยงามมากๆนะครับคมชัดทุกมุมมองนะครับสำหรับหน้าจอ ทู เค นะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นการแบ่งหน้าจออย่างละครึ่งนะครับลูกค้าที่ต้องการนะครับดูเส้นทางแผนที่ไปด้วยนะครับแล้วก็ดู YouTube หรือว่าทีวีออนไลน์หรือว่าอย่างอื่นร่วมด้วยนะครับก็สามารถทำได้ง่ายนะครับสำหรับหน้าจอ อาร์ แปด ตัวนี้นะครับ อ่าสำหรับ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto นะครับก็เพียงเชื่อมต่อผ่านสัญญาณบลูทูธเท่านั้นเองนะครับ เมื่อเชื่อมบลูทูธเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เข้าหน้า Apple CarPlay เป็นตัวแอปนะครับ ก็สามารถ control ผ่านหน้าจอได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบโทรศัพท์เพลงจากโทรศัพท์หรือว่า Google Map นะครับหรือว่าแอปที่รองรับนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค
แล้วรถเบนซ์ อ่า SLK สองร้อย ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ก็ติดหน้าจอ Android เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหน้าจอ Android มิชิก้า นะครับ อ่า อาร์ แปด RAM แปด ROM อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับอ่า ทู เค QLED ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจอยากอัปเกรดหน้าจอก็สามารถทักทายเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดใจเม้นแชร์นะครับบันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับมาดูใหม่แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ